โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาเจอผม 99 Guangzhou นะครับหรือว่าจอนะครับ มาเกมนี้เลยครับผม พีระมิด โบนันซ่านะครับก็อยู่ที่ค่าย pragmaticplay นะครับผมก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นละกันนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม มีมาที่ 26K นะครับ จริงๆมีมา 50K นะพอดีผมไปเล่นเกม Wild West Go นะครับก็โดนไปนะครับก็เหลือเท่าที่เห็นเลย เป็นเกมที่2แล้วนะครับสำหรับ เกมนี้นะ มา เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับพูดพร่ำทำเพลง แม็กวินอยู่ที่ 21K เอาเรื่องจัด ไหลไปก่อนเลยครับเฮีย จะลั่นได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละเกมนี้ ก็เกมนี้มัน คูณ สูงสุดมันก็ แม็กวินมันก็ 21K เลยอ่ะ 21K มันจะสุดจัดได้หรือเปล่าครับ เหมือนกับสวีทโบนันซ่าเลยนะเกมนี้ คุณผู้ชมผมไปเล่นเกมนี่มาเว้ย เกมใหม่อ่ะ Big Base Bonanza 1,000 อ่ะ 1K อ่ะ โคตรเอาเรื่องเลยเวอร์ชั่นใหม่ บึมบัมซัมเบ้เลยลุ้นปลาม่วงครับ เกมนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่แบบ น่าไปอ่ะน่าไปอยู่ แต่วันนี้ผมไปละ <laughs> โดนไว้ <laughs> แต่เมื่อวานผมไปมันลั่นไง แต่วันนี้ไปไม่ลั่นนะมันลั่นเฉพาะรอบแรกนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลองไปใหม่เผื่อว่ามันจะมา เกมใหม่ค่าย PP เลย รู้เรื่องอ่ะบอกเลย ถ้ามานี่คือแบบสุดยอดเลยครับเฮียเลย ไม่เหลืองแน่นอน รอบแรกนะแต่ถ้ารอบสองอ่ะก็มีกันบ้าง มันไม่มีใครแบบว่าได้ตลอดหรอกครับ เฮ้ย อ๋อมันต้องมา4อันนะ สามเหลี่ยมพีระมิดนะครับ4อันนะครับทุกคน อันนี้คือมันมาแค่3อันไม่ได้นะ มาจัดโบสัก1โบครับ จัดไปไม้นี้ 10K ไหลมาสักพักละ ต้องเอาแล้วว่ะ เกมที่2แล้วนะ เกมแรก Wild West Go อาจจะไม่ได้เอา ลงให้ดูนะครับ เพราะว่าเจ๊งไปนะครับ แต่ถ้าเกมนี้เจ๊งอีกก็ <laughs> ไม่น่าจะเอาลงให้ดู เพราะว่ามันไม่สุดครับไม่สุดผมก็ไม่ได้เอาลงครับ เวลาแบบเลียวเลียวเลียวเลยตอนนี้ก็ เวลาเท่าไหร่แล้ววะ ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้มีนาฬิกาด้วย โทรศัพท์แบตหมดอีก ไม่เป็นไร เจอกันช่วงแบบหัวค่ำนะครับ โอ้โห คิดว่าจะไม่มาซะแล้ว12อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย20ยังดีครับที่ยังได้คืนครับเฮีย <laughs> เอาเรื่อง โอ้สวย จัดไปที่ 10K ครับได้มาที่ 15K เอาเรื่อง โอเคเลยถือว่าไม้แรกนะครับไม่โดนนะครับ มารอบนี้จัดไป 24K เลย ผมว่าไหลไม่ค่อยมาว่ะ แต่โบนัสต้อง ลองดูรอบนี้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า แต่รอบแรกก็ถือว่าโอเคเลยนะส่วนมากจะโดนรอบแรกนะครับ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ นานๆทีจะได้แบบ มาดีครั้งเนี่ยในแบบว่ารอบอุ้ยคูณ50เฮ้ย เอาแล้วว่ะ มีมาให้เห็นด้วยนะครับคูณ50อ่ะ เหลือจะเชื่อแต่มันไม่ได้ไง มันล้อหลอก มันมาล้อหลอกครับมันไม่ได้ เสียดายเลยอ่ะเมื่อกี้คูณ50อ่ะ เกินไปครับเฮีย ถ้าได้นะบึมบัมซัมเบ้แน่นอนอ่ะดอกเมื่อกี้แต่โคตรเสียดายจริง มีมาเพิ่มหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหบวก5 หมุนครับ แต่มันก็เกือบ หมดแล้วอ่ะ25ก็ไม่ได้ ไปลุย ดวงตาครับเทพรา ลาไปไหนไม่รู้อ่ะน่าจะลาพักร้อนเฮ้ย เอาว่ะครับไม้กางเขนแล้วก็ดวงตามีครับคูณ4และ9คูณ10ครับผม บึ้มไปครับโอ้ยเอาเรื่องจัดคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับรอบนี้ จัดไปที่ 24K ครับเฮีย มาได้ไหมเนี่ย โห ขอเลยแบบว่าบึ้มบึ้มอ่ะ ได้หรือเปล่าครับ เอาหน่อยเอาหน่อยมันต้องเอาหน่อยแล้วอ่ะ จัดไปที่ 24K ครับได้มาที่ 38K เฮ้ย เกือบ comeback แล้วนะครับเหลือไม่เยอะนะงบ 50K นะ ลองไปยาวๆเผื่อว่าจะ comeback ได้ครับ ตอนแรกล่วงลงมาเป็นครึ่งหนึ่งเลยอ่ะล่วงลงมาครึ่งหนึ่งอ่ะ จาก 50K เหลือประมาณ 26K โดนวายเวทโก เสยเข้าให้ เกือบร่วง ดีนะครับที่ผมแบบว่าไหวตัวทันนะครับเห็นเลยดิหาเกมอื่นเล่นนะก็มาเจอเกมนี้ครับ แต่ก็ยังไม่ลั่นเท่าไหร่ ถ้าจะให้เฟี้ยวกว่านี้มันต้องแบบ กำไรแล้วครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่กำไรนะคุณผู้ชม ไปกันต่อยาวๆนะครับ มา จะให้ all in เลยปะ <laughs> ปลุกใจหน่อย ปลุกใจด้วยเพลง อะไรอ่ะเพลงของ ขายควาย <laughs> ขายควายช่วยแม่เพลงนั้น <laughs> เอาเรื่อง โอ้โหเฮ้ยแต่มันก็ ลายมันก็มาค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะ มาครับคุณผู้ชม 40K จัดนี่ครับรออะไรล่ะ ลุยนี่ ไหวหรือเปล่าเนี่ยผมกลัวเลยผมกลัวแบบเนี้ยคือถ้าผมใส่แบบเกือบหมดอ่ะมันจะ ดูดเอาอะดิ อย่านะรอบนี้ขอเหอะ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย คิดแล้วก็เสียดาย แต่มันก็มาขนาดนี้แล้ว20ไม่ได้ โอ้โห เกินไปเป้าเฮีย เหลืออีก3ที โอ้โหไหลดิ อ๋อ เท่าไหร่15แบบนี้ แต่ก็ยังเบาอุ้ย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  เฮ้ยสูงสุดหรือเปล่าครับคูณนี้คูณ100ใช่ปะ ใช่ใช่ได้จริงเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยดีครับเฮีย ขอบคุณครับ เฮ้ยคูณ100มาว่ะนี่ไงพร้อมตัวคูณสูงสุดอยู่ที่100เฮ้ยตกใจว่ะ เฮ้ยมันมาแบบ ดื้อๆแบบนี้เลยว่ะคุณผู้ชม โหคูณ100เชี่ย เฮ้ยมาอีกเปล่าโอ้ย10ครับคิดว่าเป็นคูณ100โอ้โหดอกสุดท้ายมาอีกครับ บึ้มไป โอ้ทำไมดอกนี้มันได้เยอะกว่ารอบแรกวะอ๋อมันไหลเยอะไง รอบแรกมันไหลน้อยแต่มันได้คูณเยอะอันนี้มันไหลไม่เยอะแต่ มันไหลเยอะแต่ได้คูณน้อยอ่ะ เอาแล้วเว้ย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยดีครับผมคุณผู้ชม comeback นะครับแถมกับกำไรด้วยนะเฮ้ยผมงงมากว่ะมันมา แบบนี้เลยว่ะทุกคน <laughs> เอาเรื่องว่ะโอ้โห สุดจัดว่ะครับเฮีย เอาไปเลย3ดาวครับเกมเนี้ย3ดาวคูณ2โอ้ย comeback ครับ กลับมากำไรเฉยครับ งบ 50K ไปโดน Wild West Go มานะครับแล้วก็มาเจอเกมนี้นะรู้เรื่องเลิกเลยแล้วกัน